เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมรถซื้อเลยขายครับวันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Jazz ปี ศูนย์สี่ สวยด้วยถูกด้วยครับ เงาฉ่ำทั้งคันเลย สวยกิ๊บกิ๊บในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคาหลักหมื่นครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน รถก็ยังสวยครับ ปี สองพันสี่ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซิน เล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น สีสวย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเรื่องซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ปี สองพันสี่ ครับ เกียร์ธรรมดา พิกัดดูรถอยู่บ้านค่ายระยอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยเงาฉ่ำเลยนะครับ เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ นะครับ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ